สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เข้าครัวกันอีกแล้วกับมาดามแซบ อิตาลีนะคะ แบรนด์น้ำปลาร้ามาดามแซบอิตาลี วันนี้อันนี้เสนอเมนู แกงหน่อไม้กระป๋องนะคะ มีนะคะหน่อไม้กระป๋องไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรคุณเอามาแกงได้เลย ขาดไม่ได้คือพระเอกของเราค่ะ แบรนด์น้ำปลาร้ามาดามแซบนะจ๊ะมาดามแซบนะคะแซบสมชื่อ ตามคำล่ำลือเขาเลยค่ะ ง่ายๆค่ะ ก็คือเปิดกระป๋องออกมานะคะ แล้วก็ เอา หน่อไม้ที่เราได้จากกระป๋องอะค่ะ ต้มไปเลยให้ต้มให้มันสุกเนาะ แล้วก็เอาลูกโดดลงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ไปเลย เดี๋ยวเราปรุงทีหลังนะคะ เพื่อนๆ แล้วพอมันเดือดสุกเนาะต้มไปสักประมาณหนึ่งมันสุกไอ้นี่ก็จะเติม มะเขือพวงค่ะมะเขือพวงลงไปล้างให้สะอาดนะคะมะเขือพวงเติมลงไปเลย แล้วก็โคเลโคเลนิดนึงพี่น้องจ๋า ไม่มีกระเทียมจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ใช้น้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นที่เราได้จากครกของเรานี่แหละพี่น้องจ๋าเทลงไปเลยจ้ะ เนี่ยน้ำก็จะประมาณนี้เนาะถ้าใครชอบน้ำเยอะก็ใส่เยอะแต่อันนี้ชอบน้ำประมาณนี้ คลุกคลิกโคเลโคเลได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเวลาเราใส่ข้าวเบียร์นะคะแล้วก็มีเนี่ย ข้าวเบียร์ค่ะตัวชูโรงให้มันหนืดให้มันข้นแล้วก็หอมแดงเนาะ ใส่หอมแดงลงไปจ้ะ ใส่หอมแดงลงไป ข้าวนี่ใส่ไปทีหลังนะคะ ข้าวเบียร์นี่ใส่ไปทีหลัง ปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่ง แล้วก็นำข้าวเบียร์นะคะไปละลายกับน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนก็ได้ค่ะ ให้มันไม่จับกันเป็นก้อนเวลาเราเอาลงไปคนเนาะ อันนี้ก็จะใช้วิธีนี้เลยจ้ะ นี่ เอาข้าวเบียร์ที่เมื่อกี้ในถ้วยแล้วก็เอามาคนกับน้ำอุ่นนะคะเนี่ยเราก็จะตีให้มันละลายอย่างนี้ เพื่อไม่ให้มันจับกันเป็นก้อนเวลาเราเอาลงไปผสมกับน้ำ แกงหน่อไม้ของเรา เนาะ นี่แหละจ้ะ เสร็จเรียบร้อยก็ เทลงเลยจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็คนเลคนเลกันให้มันเข้าให้มันหนืดให้มันกระจายกันเนาะเนี่ยอย่างนี้เลย เดี๋ยวมันก็จะได้รสแบบ ความหนืดมันขึ้นพอมันขึ้นหนืดแล้ว เราก็ที่จะสามารถใส่น้ำปลาร้ามาดามแซบของเราลงไป เนี่ยค่ะตัวชูโรงของเรา ก็มาดามแซบ สูตรแซบนัวจริงๆ เทลงไปเลยจ้ะ พอเดี๋ยวมัน ชิมได้ อร่อย อร่อยแล้วจ้ะ เสร็จค่ะ เติมชะอมลงไป รอมันเดือดนิดนึงนะ เรียบร้อย อยากให้มีสีสันก็ใส่ลงไปลูกโดด เนาะ แค่นี้นะจ๊ะเพื่อนๆเอาเป็นว่าแค่นี้แหละเดี๋ยวเราก็อย่าลืมนะคะอยากได้น้ำปลาร้าที่อร่อยที่แซ่บนะคะต้องแบรนด์มาดามแซ่บนะแค่นั้นนะคะสวัสดีจ้า